เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคัมภีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย
สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวย แม่วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากนิวซีแลนด์
ยังปรับตัวไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
เป็นไงฮะ jet lag jet lag เหรอ
ปรับเวลาไม่ค่อยได้
lag หรือไม่ lag
โอ้ย แหลกนิดๆหน่อยๆนะคะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ได้ชมแล้วว่าโอ้โหเมืองนิวซีแลนด์เนี่ยเขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อคนอยากจะไปสวยงาม
ใช่คนไทยพูดถึงกันเยอะนะ
แต่วันนี้จะพาไปดูว่าการดำเนินชีวิตของชาวนิวซีแลนด์ฝรั่งมังค่าเนี่ยคือบ้านเฮาบอ
ว้ายจะ
ตลาดตะลีก็เป็นยังไง
ไปชมกันเลยค่ะ
คุณเก่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เราอยู่ที่เมืองโอ๊กแลนด์ครับผม
อ่าฮะ
ถือว่าเป็นเมือง
อ้าว เดี๋ยวนะพี่ไม่รู้เหรอว่าพี่อยู่ที่ไหน
ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไงมันไม่เคยมา
อ๋อนี่ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์แล้วครับแต่ไม่ใช่เมืองหลวงนะครับเมืองหลวงจะอยู่ที่เวลลิงตันบริเวณนี้เป็นย่าน
เออ เออ
Walking Street ครับจะมีร้านค้าร้านอาหารนะครับมีทุก
อ๋อ
สัญชาติเลยร้านอาหารเกาหลีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารไทย
แล้ว
เขาเรียกถนนอะไรนะ
ด้วยนะครับ Queen Street ครับ
Queen
Queen Street
ควีนสตรีท
Street ใช่ไหม
ครับผมใช่
นี่คุณเก่งอย่าเดินห่างผมนะผมหลงทางนี่กลับบ้านไม่ถูกนะ
อ๋อนิวซีแลนด์ไม่หลงครับเพราะว่าไม่ใหญ่
คุณเก่งเนี่ยเขาเป็นคนนำทางพวกเรามานะแล้วก็ จริงๆก็คือเคยเรียนหนังสืออยู่ที่นี่
ผมเรียนที่ไครสต์เชิร์ชครับอยู่ทางเกาะใต้นะครับแต่ว่าค่อนข้างเงียบกว่านี้เยอะนะครับนี่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่แล้ว
อ๋อ เหรอ ที่นี่เขาบอกว่าน่าอยู่มากเป็นเมืองที่แบบซีวิไลมากๆใช่ไหม
น่าอยู่ครับเมืองที่สงบ ใช่ครับแล้วเรื่องของอบายมุขเรื่องของ โจรฉกชิงวิ่งราวอะไรนี่ไม่มี
ไม่มีเลย
นะครับไม่มีถือว่าปลอดภัยมากๆนะครับถือว่าเป็นเมือง
จริงเหรอ
แล้ว
ที่ปลอดภัยสูง
สาวสวยไหมที่นี่สาวสวยไหม
ก็มันปะปนกันหลายชนชาตินะครับสาวสวยก็คือพวกนักเรียนที่มาเรียนนะครับ
เหรอฮะ
high school อะไรต่างๆก็มีทุกชนชาติเกาหลีจีนครับญี่ปุ่นมีหมดนะครับ
เหรอ อ๋อแล้วหนุ่มๆหล่อๆไหมคุณเลชนีเขาสนใจอยู่
ก็ส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะครับที่หนุ่มๆเนี่ยครับจะเป็น
อ๋อที่หล่อเป็นคนไทยเหรอ
เหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
คะ คนนิวซีแลนด์แก่หมดเลย
<laughs> แก่เลยส่วนใหญ่
เห็นคุณบ่นๆนี่อยากจะมาอยู่ที่นี่จังเลยอากาศดีอย่างงู้นอย่างงี้
คุณภาพชีวิตดี
คุณภาพชีวิตค่อนข้างดี
เขาทำอาชีพแบบว่าปศุสัตว์
ปศุสัตว์ครับทำฟาร์มทำอะไรต่างๆครับ
ทำฟาร์ม อยากทำฟาร์มบ้างอะค่ะ
แล้วก็อาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโฮมสเตย์ให้นักเรียนที่มาเรียนเนี่
โฮมสเตย์
อ๋อ
ยครับผมเขาก็จะแบ่งห้องให้
โอเคค่ะ
พาเดินเที่ยวนี่หน่อยฮะ
ได้เลยครับได้เลย
ว่ามีอะไรบ้างถนนนี่น่าสนใจ
นะครับครับเชิญครับเชิญครับ
ไปเลย
นี่เกิดเหตุอะไรเนี่ยคุณเก่งคุณแอนอะไร
น่าจะไฟไหม้หรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งครับตรงนี้ครับ
เอาเหรอ
อ๋อ
ต้องมี
ปกติเรามาที่นี่นะเราจะไม่ค่อยได้เจอตำรวจเลยเนาะ
ไม่เจอครับเพราะว่าตามสถานที่ต่างๆเนี่ยจะตั้งกล้องจะมีกล้องวงจรปิดตลอดนะครับแล้วเหตุเกิดไม่เกิน5 นาที10 นาทีตำรวจมาถึงแล้วครับ
อ้าวแล้วเขาปิดไว้เขาเห็นได้ไงคะกล้องวงจรมันปิดอ่ะ
นะครับ ไม่ใช่ครับเป็นกล้องแบบว่าคอยตรวจนะฮะเปิด
เอ้ยเขาก็เปิด วันนี้ท่าทางคุณจะ
อ๋อ กล้องวงจรปิดแต่เปิดงงวะเนี่ย
เอ๊ะคุณเก่งดูเวลาเราเดินเนี่ยเราดูว่าคนที่นี่ไม่พลุกพล่านเหมือนกับเมืองต่างๆในประเทศต่างๆที่เราเคยไปนะ
ใช่ครับหนึ่งเรื่องของประชากรเขาด้วยครับประชากรเขาค่อนข้างน้อยนะครับในเมืองโอ๊กแลนด์นี่ล้านกว่าคนเท่านั้นเอง
เหรอฮะ โอ๊กแลนด์นี่ล้านกว่าคน
ใช่ครับแต่ถือว่าใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์แล้วนะครับ
แล้วถ้าทั้งประเทศล่ะฮะ
ทั้งประเทศประมาณ4,500,000 คน
ทั้งประเทศ4,500,000
พื้นที่เท่าเกือบใหญ่กว่าบ้านเรานิดนึงนะครับแต่ว่า
โอ้
นะครับ
ทำไมน้อยขนาดนั้นน่ะ
คนน้อยมาก
คนน้อยเนื่องจากพื้นที่ราบครับแต่พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาแล้วก็ทะเลสาบ
อ๋อ
เป็นเพราะว่าคนนิวซีแลนด์ขี้เกียจทำการบ้านหรือเปล่า
นะครับ ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันครับ
ทำเหมือนกัน อะไรทำเหมือนกัน
แล้วถนนเส้นนี้เขาขายอะไรฮะเป็นส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็นร้านขายของที่ระลึกครับสำหรับนักท่องเที่ยวมาดูของที่ระลึกของนิวซีแลนด์แล้วก็มีห้างสรรพสินค้ามีร้าน ขายของที่ระลึกต่างๆนะครับแถบบริเวณนี้ครับ
อ๋อเขาปิดกี่โมงฮะเปิดกี่โมงเนี่ย
นิวซีแลนด์จะปิดค่อนข้างเร็วเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มทยอยปิดแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก2 ทุ่มนะครับถ้าเช่นนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มปิดแล้ว
อ๋อเหรอ
มาประเทศนี้ต้องซื้ออะไรไปฝาก
ถ้าของเขาที่มีชื่อเสียงก็พวกครีมนะครับพวกครีมพวกลาโนลีนนะครับต่างๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เสื้อ
อืม
All Black เคยได้ยินไหมครับ All Black เป็นทีมรักบี้ของ
เป็นอะไรคะ
อ่า
นิวซีแลนด์
อ๋อดังมาก
คือ
ดังมากนะครับถ้าออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์แข่งกันเนี่ยถนนทั้งสายนี่เงียบไปหมดเลย
เหรอฮะ
ปิดบ้านดูหรือว่าไปเชียร์ที่สนามเลย
คือคนที่นี่บ้ารักบี้มากกว่าบ้าฟุตบอล
มากครับรักบี้อันดับหนึ่ง
รักบี้แข่งเนี่ยนะฮะแน่นสนาม
ครับ แน่นสนามครับผม
แต่ถ้าฟุตบอลแข่งนี่เหงา
เหงา
คนเตะกับคนดูพอๆกันนะแต่ว่าสัญลักษณ์กีวีเมืองกีวีที่แท้จริงคือ
ใช่ เสียง ก็คือตัวกีวีเป็นนกใช่ครับผม
เป็นนก
อ๋อเหรอ
นกกีวีนะครับ
ลักษณะของเขาเป็นนกที่ไม่มีหาง
ไม่มีปีกครับผมไม่มีปีก <laughs> ไม่มีปีกเพราะว่า
อ๋อไม่มีปีก อ๋อบินไม่ได้
บินไม่ได้หากินในเวลากลางคืนนะครับนะหากินในเวลากลางคืนปาก
ครับ
ไอเราก็โพสต์ภาพว่าเรามาถึงเมืองกีวีแล้วนะโพสต์ภาพกับลูกกีวี
แหลมๆ อ่า อืม
ไม่ใช่นะฮะ
ขายหน้าจริงเลย
แล้ว นอกจากกีวีที่เขาทำเป็นของที่ระลึกขาย อีกสองอย่างที่แบบไปที่ไหนก็ต้องเจอแน่นอน พิษผึ้ง และรกแกะ
รกแกะถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับผม
ใช่ไหมสามอย่าง การจราจรเขาสะดวกสบายดีนะ
ครับผมต้องมีสัญญาณไฟตลอดครับนะครับตามแยกตามอะไรต่างๆ
อ๋อ
ไม่แต่รถก็น้อยนะรถน้อยมากรถ
ต้อง รอสัญญาณน้อยด้วยรถน้อยด้วยใช่ครับ
เออ
ที่นี่แพงไหมคะ
รถไม่แพงครับที่นี่รถถือว่าค่อนข้างถูกกว่าบ้านเราเยอะนะครับเรื่องของรถ
เออ
คันหนึ่งกี่แสนได้อะ
ถ้ามือสองนะครับสำหรับเด็กที่มาเรียนหรือว่ามาอยู่ที่นี่แล้วอยากจะใช้รถนะครับก็
อ่า มาเรียนที่นี่ อ่า
ถ้าแสนกว่าบาทสามารถซื้อรถมือสองได้แล้ว
อ่า
เหรอแต่เท่าที่มาเนี่ยรู้สึกว่ารถติดน้อยมากไม่เห็น
ใช่ครับ น้อยมากใช่
ใช่
บรรยากาศรถติดเลย
นะครับ ถ้าไม่ซื้อรถก็เรื่องของการ
คนอาจจะน้อยด้วย
เออ
คมนาคมขนส่งที่นี่ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับสะดวกสบาย
เออเขามีรถเมล์
มีรถเมล์ครับผม
มีรถไฟไหมฮะ
รถไฟใต้ดินไม่มีที่นี่ยังไม่มีครับผม
แต่มีรถไฟธรรมดา
มีครับรถไฟข้ามระหว่างเมืองอะไรต่างๆมีนะครับ
ปกติ อ๋อ อ้าวโอ้โห ไปเดินที่ไหนกันมาครับเนี่ย
หวัดดียังลูกหวัดดียังลูก
จะหวัดดีอะไรกันโอ้ยไม่รู้บ่อยแล้ว เออ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
คำทักทายไง
เอาคำทักทาย
ที่เขาเรียกอะไรลูก
อะไรเป็นเฟรนช์ฟรายครับ
เป็นไฟ
เนี่ยได้ข่าวว่ากำลังหาที่เรียนให้หลานชายใช่ไหมคุณย่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พาไปหลายเมืองเลยกับคัมภีร์วิถีรวย
ไปไหนมาบ้างนะออสเตรียเยอรมัน
นี่
ไปไหนมาก่อนลูก
จำได้ไหมไปไหนมาบ้าง
ไปไหนมาก่อน
เยอรมันสิงคโปร์ แล้วก็นิวซีแลนด์ครับ
ไปดูที่เรียน
แล้วชอบที่ไหนลูก
สรุปแล้ว ชอบที่ไหนมากที่สุด
ชอบนิวซีแลนด์นะครับ
เพราะอะไร
ผมเมืองนี้มันสงบแล้วก็สถาบันการศึกษาดีมาก ผมก็เลยเลือกที่มาเรียนแล้วก็เพื่อนผมก็กำลังจะมาเรียนที่นี่
เหรอฮะ อ๋อ
ไม่ใช่เพราะสาวสวยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีใจไหมวันนี้มาพบกับคุณวังภูดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
ดีใจ
ก็ติดตามตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
เอาเหรอ
นี่
เขาโตแล้วเดี๋ยวนี้เขาโตแล้วเขาบอกติดตามแต่เด็กโอ้โหเป็นหนุ่มเป็นหนุ่ม
ติดตามตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ตัวเท่านี้ติดตาม
ไม่เตี้ยขนาด
นอนไง นอนดูไงนอนดูตอน
ตอนนี้แหละครับตอนนี้แหละครับ
นอนดูลำโพง
ตอนนี้แงน
ตอนนี้แหละ
ตอนนี้โอ้โห
ตอนนี้
นี่พิธีกรได้มองงี้เลย
เดี๋ยวต้องคอยติดตามบัณฑิตใหม่นะคะอีกประมาณ 3-4 ปีข้างหน้า
ยังนี่เพิ่งจะ
แล้วมาเจอกันยัง
high school
เอาประมาณ
ปริญญาตรีก็4 ปี
7-8 ปีข้างหน้า
3 ปี 7-8 ปี
โอ้
ก็คุณ
แล้วมาเจอใหม่
คงแก่ใกล้ตายแล้วล่ะผมว่า
ยางบอกสิลูกยางครับ
ฮะ ฮะ
ถ้าคนพูดอะไรเกรงใจคุณย่า
ยางครับ
โอ้ย
บ้าง
คุณย่าขออภัยขออภัยเฉพาะคุณรัชนีคุณย่าอยู่200 ปี
โอ้ยเอาไม่เอาเราเอาแค่100
นาน
ปีก็พอแล้ว
โอ้
โอ้โห
ไม่โลภเลยนะคะ100 ปีพอ
100 ปี
100ปีได้เจอกันเรื่อยๆไง
โอเค
เป็นคนไทยค่ะคนไทยเหรอคะ
อ๋อ ครับ
คนไทยครับพี่
เอ้ย
อุ้ยดีใจจัง
ไทยเหรอ
ใช่ครับ
นะ
ทำไมหน้า ไม่เหมือนคนไทยเลยอะ
อ๋อ
อ้าวแล้วเหมือนนั่น
ไว้ผมยาวนิดนึง
หน้าคนนี้เหมือนฟิลิปปินส์คนนี้เหมือนคนเกาหลี
พี่ดูรองเท้าหน่อยพี่
แล้วรองเท้า
โอ้ย
แสดงว่า
นี่แต่งตัวไปเอาแฟชั่นมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะ
โอ้ยพี่อย่าง
ไม่มา
อายเนี่ย
นี้ไทยไทยแท้ไทยแท้
เรียนแล้วใส่
ไทยแท้จริงๆบ้านเมืองไทยนี่อยู่ที่ไหนฮะ
ไทยแท้ เอาอยู่กรุงเทพครับ
ผม
คนกรุงเทพเหรอโอ้ย
ใช่ครับ
คนอีสาน
หน้าตามันโบแมนดอก
ผมคนอีสานครับ
คนอีสานเฮ้ยเจ้านี่คือคนไทย บางอันเนี่ยคือคนอีสาน
ปกติ
บางอันนี้
พี่มาทำอะไรครับเนี่ย
อ้าวโอ้ดีใจเนาะมาเจอคนไทยมาไกลขนาดนี้พวกหนูมาทำอะไร
มาเรียนครับ
แล้วค่าเรียนแพงไหมหลายคนที่ชมรายการอยู่ทางบ้านอาจจะ
อยากส่งลูกมาเรียน
รู้สึกอยากรู้อ่ะ
คือมันขึ้นอยู่กับว่าจะเรียนอะไร
ใช่
ครูใช่ไหมครับแล้วก็ภาษาจะแยกกัน
ใช่ครับแต่ส่วน น้องผมเขาเรียน high school ที่นี่
ใช่ผมเรียน high school ที่นี่เมื่อ2 ปีที่แล้วมันก็ประมาณมันก็ตกปีหนึ่งก็ประมาณ7-8 แสน
โอ
อ้าวก็ไม่
้
เพราะว่ามันต้องมีค่าอยู่โฮมสเตย์แล้วก็ค่ากินค่าอยู่แล้วค่าที่เรียนอะไรพวกเนี้ย
แพง อันนี้รวมหมดแล้วเหรอคะปี
ครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเรามาจากอีกประเทศหนึ่งใช่ไหมครับเขาจะ
หนึ่งจะ
อ่า
เรียกเราว่าเด็กอินเตอร์แต่ที่เนี่
International
อ๋อ
ยเราต้องจ่ายแพงกว่าคนพื้น
อ๋อ
อ๋อถ้าเรียน high school จะได้เปรียบ
คนท้องถิ่น
แต่ส่วน
ใช่
ใช่ไหม
ปริญญาโทที่ผมดูไว้มันตกประมาณ1.2 ล้านถึงประมาณ1 ล้านถึง1.2 ล้าน
โอ
โอ้ยเอาเงินใส่มาจ่ายละล้านกว่าบาทนั่น
้ โอ้โถเอ้ย
พ่อแม่ขายหน้า
พ่อแม่ขายนานี่พ่อขายนาส่งอะไรเรียนนะ
พ่อแม่ใครนะ
ส่ง
ส่งลูกชาย
คน
เอาละ
เรียนส่งลูกชายเรียน
ส่งลูกชาย
ลูกชาย
ส่งมาเรียน
แหม
เรียน
สบายครับ
ไม่ใช่ผมหรอก
ถ้ามาที่นี่แนะนำน้องๆคุณผู้ชมหน่อยพ่อแม่ด้วยค่ะดีไม่ดียังไงบอกไปเลยค่ะ
ก็ถ้าเกิดในความคิดผมนิวซีแลนด์ก็ถือเป็นประเทศที่ปลอดภัยต้นๆเลยนะครับก็
อืม
เป็นประเทศที่ safety มากก็ถ้าเกิดสมมุติว่า
อืม
มีพ่อแม่ผู้ปกครองอยากส่งน้องมาเรียนก็ถือว่าเป็นก็ดีครับ
ขอให้ฝากอีหยังไปถึงคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้าน
นี่ออกทีวีเลยนะครับ
เป็นภาษาอีสานโลด
ก็ขึ้นฮอดบ้านหลายๆครับ ไม่ใช่นี่ก็ ฮังก็ได้บอกเล่าเทื่อแรกอย่างแล้ว
เห็นบ่
ครับ
โอ้ยเขาก็ได้เจอคนเล่า
นี่ถ้าพี่ไม่มาเนี่ยไม่ได้เว้าลาวเลยนะเนี่ย
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะช่วงหน้าจะมีงานมหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่10นะครับซึ่งจัดโดยแมคโครคู่คิดธุรกิจคุณอย่าไปไหนนะครับแป๊บเดียวครับ
โอ้